โอเค สวัสดีครับ ผม GM Imoto นะครับอ่ะ วันนี้ มาพบกับ Zone4 เซิร์ฟฮีโร่ครับผมขอเน้นย้ำคำนี้เลยนะว่าเป็นเซิร์ฟฮีโร่ หรือว่าหลายคนเรียกว่าเซิร์ฟเถื่อนนั่นเอง มันไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อนหรอก คือเซิร์ฟฮีโร่อ่ะ วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมาตี รอยอนครับ cast ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ของเซิร์ฟฮีโร่ ก็ดูดิใส่ 6 ส่วน ได้ crit mage เกือบ 40 อ่ะต้องใช้อยู่แล้วครับ ต้องใช้อยู่แล้วเนาะ <coughs> ผมจะมาตีครบ 6 ส่วนนะครับอ150 บวก คือถ้าสมมติว่าไม่ได้เลยเนี่ย คือหยุดเลย แต่ถ้าสมมติมันไหลเนี่ย ผมจะตีให้หมดเลยอ100อ200ผมจะตีให้หมด แต่ถ้าแบบเฮ้ยดวงนี้ไม่มาว่ะ ผมพอก่อนเนาะ เอ้ย มาผมงานไวเลยครับ ตรงนี้เอาก่อนเลย อยู่ไหมอุ้ย เอากันเลยเหรอ อย่าไปหวั่นครับ <coughs> ยาวๆเลย ต่อเนื่องต่อโต อ่ะที่ผมใช้ Danger ก็คือแบบผมหวังให้มันลงไปบวก2ด้วยนะ แล้วอมันจะดีขึ้นอ่ะอย่างนี้ไม่หวัง อย่างนี้ไม่หวัง อย่างนี้ถ้าอันนี้คือมันไม่ให้นะ ไอแว่นคือไม่ให้ อุ้ย ใช่หรอ กูไม่เชื่อหรอก เอาใหม่ดิ เฮ้ยเกินไอ้เหี้ยทำอ่ะ เอา ผมหวังให้มันเป็นบวก2นะครับอ่ะบางคนอาจจะขึ้นบวก9แล้วตีลดลงมา4ทีอันนั้นก็ไวกว่า แต่นี่ผมหวังว่ามันจะลงไปบวก2แบบนี้คือดีนะ เป็นผลดีต่อเรานะ แบบเนี้ย <coughs> เนี่ยเป็นผลดีนะครับ เนี่ย เมื่อกี้มันอ20อะไร เนี่ยอ28ไหลนะ เป็นผลดี แล้วก็ตีขึ้นบวก6ต่อ ง่ายๆครับอ150ไม่ยากเลย แค่แบบว่า มีเวลากับมันเนาะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาเล่น Zone4 เซิร์ฟฮีโร่ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ ข้างล่างคลิปเนาะ ก็จะเป็นพวกเว็บบอร์ดอะไรพวกนี้ครับ ไปติดตามกันได้ แฟนเพจก็มี ทีมงานดูแลดีนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเล่นกันได้เยอะเนาะ ลองเปิดใจกันดูครับ เปิดใจกันดูนะ ไม่ได้แย่เลย เกมมี2เซิร์ฟ4เซิร์ฟ5เซิร์ฟเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ อย่าไปอะไรมาก <coughs> แล้วแต่เราจะเลือกเล่นกันเนาะ สบายใจที่เล่นตรงไหนก็เล่นตรงนั้น เฮ้ยเหี้ยรอบนี้มาวะผมคิดว่ามันจะมานะ แล้วนี้ผมจะตีขึ้นบวก9แล้วลงมา4ทีครับ อาจจะได้อ150มั้งนะ ดูก่อน ลด โอ้ สภาพ เฮ้ย เดี๋ยวนะผมมีบวก6อยู่ <coughs> ถ้าวันนี้ไม่มานะผมบอกเลยคลิปหน้ามาแน่นอน เอาไปเป็นวันๆไปครับ มีส่งมีสูตรไหมไม่มีครับผมตีอย่างนี้เลย สูตรเสิร์ชไม่ต้องไปเอาฮะ เรามันบ้านนอกอยู่แล้ว อาจจะเปลืองใบ danger หน่อยนะที่เสียงพัดลมมันเข้าไหมเปล่าวะ แล้วผมใช้ OBS ถ่ายด้วยช่างมัน ไม่เข้าหรอกเนาะท่านผู้ชม ดี ดีครับดีครับดีครับดี เฮ้ยนี่ใบนี้ พอใบบวกเยอะแม่งจะโลกเว้ยเป็นกันปะผมเคยแม่งกดแบบว่ากดของที่มันมีราคาแล้วผมใส่ใบผมจะกดใบ danger แล้วผมไปใส่ใบ curse อะแม่งทีเดียวหายเลย <laughs> ไอ้ที่มันนั้นคืองอม คือเซ็งคือแบบโอ้โหอยากจะนอนอะแบบไม่ตื่นทั้ง10 วันอะ แม่งเซ็งจริงวันนั้นอะพูดตรงๆเลยคือเซ็งไม่ไหวอะ ก็เป็นบทเรียนไปนะวันนั้นก็เซ็ง ไป ต้องมีให้เห็นบ้างแหละเอา160 150 105 โตอะ ไม่มีใครใจร้ายกับเราหรอกใช่ไหมปาล์ม ใช่ไหมเพื่อน ทำถึงทำโดน ทำถึงทำโดนไอ้ปาล์มเพื่อน love ไอ้ปาล์มเพื่อน love ทำโดนทำถึงทีเดียวขอทีเดียวทีเดียวทีเดียวอะไร ร้อยแล้วครับทีนี้ผมจะขึ้นบวก5ไป7 7ไป9 <laughs> แล้วลงมา4ที อันนี้คือไม่มีผลดีต่อเรานะแต่ถ้าเป็นใบแลมีผลดีต่อเรา ไม่ต้องคิดมากครับไปต่อเรื่อยกดไปใบบวกเยอะครับ ใบบวกเราเยอะเราสุดอยู่แล้ว อ๋อสุดอ๋อใหญ่ เอาหน่อยพวก เอาหน่อยปาล์มขอหน่อยเถอะ <coughs> 6 ชิ้นกูขอชิ้นหนึ่งได้ไหมเอ้ยเล่นตลกอะไรอะปาล์ม เพื่อ ไอ้ปาล์มทำเพื่ออะไรวะแบบเนี้ยกูถามจริง เอ้ย ไม่มีหรอกมันไม่มีทางแตก3 ครั้งรวดหรอกมั้ง ปาล์มตลกอะไรอ่ะเฮ้ย อย่ามาเล่นกับไฟนะเว้ย <coughs> เอ้า เฮ้ยมันแข็งจังอะ ไม่สนโตดูแล้วผม แต่ผมเจนทัดไปเลยนะ ผมตีทั้งวันอะดูดิ ใบบวกคือมีเป็นพันใบอะผมตีทั้งวันอะคือหมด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 แล้วอะ <coughs> คิดดูเอาว่าผมแบบมั่งคั่งขนาดไหน รักการตีบวกขนาดไหนคนดูก็ดูเอา อยู่ไหม ขอเหอะ ไปเล่นบวก10ดีกว่า ไปเล่นบวก9ดีกว่า อะไรเอา130แล้วอยู่ไหม ทีเดียวปะวะ อุ้ยอยู่ไอ้เหี้ยอ๋ออะไรเหรอวะ <coughs> เดี๋ยวนะ ถ้าอันนี้เป็นอ100ใช่ปะ ถ้าสมมติกางเกงเป็นอ100ก็จะบวกไปอีก16เอ้ยจะบวกไปอีก18บวกไปอีก18เป็น118 118บวก140ละ เดี๋ยวผมลดอีก2ทีครับขอหาอะไรมาตีล่อตีโหลก่อน <coughs> นี่ ผมตีล่อเลยนะ ผมตีล่อเลย ขออนุญาตตีล่อครับเอาแบบว่ากดฟิสิกโซเดมาคอมนี่ไงแล้วกดเลยครับลั่นๆเลย2ทีเท่านั้นแหละครั้งที่1โอ้ย อะไรนักหนาวะ เอาไว้ โมโหละ เฮ้ย เชี่ยไม่จริงหรอก ไม่จริงหรอก เฮ้ยโอ้โหปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ